สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสมัครอีเมลใหม่นะครับ ก็เข้าไปที่บัญชีหรือว่าคำว่าสร้างบัญชีก็ได้นะครับ อันนี้ผมมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยยุ่งยากนิดนึงนะครับ กดที่สร้างบัญชีครับ แล้วก็ให้เราใส่ชื่อนะครับ นามสกุลนะครับของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กดถัดไปครับ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ แล้วก็ตั้งชื่ออีเมลของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ อันนี้ชื่อก็ตั้งให้มันไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ แล้วกดถัดไปครับ อันนี้มันซ้ำเนาะ มันเลยขึ้นสีแดงนะครับ แต่ผมตั้งใหม่ เมื่อเราตั้งไม่มาซ้ำแล้วเราก็กดถัดไปนะครับ ตั้งรหัสผ่านที่ไม่ซ้ำกับใคร แล้วก็กดยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง แล้วกดถัดไปครับ ใส่เบอร์โทรประเทศไทยนะครับ ไม่เอาเลขศูนย์หน้านะครับ แล้วพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปตามปกติ แค่ไม่เอาเลขศูนย์หน้า เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้มันเคยสมัครอีเมลไปแล้วนะครับ มันเลยไม่ได้เป็นสีแดง ใส่เบอร์ใหม่โอเค ไม่เอาเลขศูนย์หน้า แล้วก็กดถัดไป เสร็จแล้ว แล้วก็เพิ่มอีเมลเอาไว้กู้ กู้คืนบัญชีนะครับ เผื่อมีปัญหาในภายหน้า หรือว่าเราอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ กดข้ามนะครับ อันนี้ของผมใส่นะครับ กดถัดไปครับ ใส่เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับเลือกเป็นประเทศไทย เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปครับ อันนี้ผมขอปิดข้อมูลส่วนตัวไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ อ่านโยบายนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นนโยบายของเขานะครับ เราสามารถที่จะอ่านดูได้นะ หรือว่าไม่อยากดูเราก็กดฉันยอมรับเลยก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ กดฉันยอมรับนะครับ เสร็จแล้วกดตกลงครับ กดซิงค์นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ หรือกดข้ามก็ได้ อันนี้จะเป็นการเลือกสีนะครับ แถบสี เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ กดที่รูปกล้องครับ กด Add เพิ่มรูปภาพได้นะครับ อันนี้ที่ที่เขาเซตมาให้นะครับ หรือใครมีรูปในคอมก็สามารถอัปโหลดได้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกรูปนะครับ เรียบร้อย เราก็สมัครอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดออกเลย เราเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูนะครับ อีเมล อีเมล กดอีเมลปุ๊บ โอเค มาแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.